ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่ 4 แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะโดยเฉพาะเกมที่อยู่ในช่องพี่นะครับเติมทุกเกมนะครับวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้อง add ไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ Line แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่เกม Azur Lane นะครับวันนี้เป็นข้อมูล patch ของวันที่2นะครับซึ่งมีการอัพ patch มาก่อนหน้านี้2วันแล้วนะครับซึ่งมันตรงกับวันหยุดยาวของประเทศจีนนะครับก็เลยมีการอัพ patch ล่วงหน้านะครับประเด็นหลักๆในวันนี้จะคุยมีทั้งหมด3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องกิจกรรมที่ผ่านมานะครับแล้วเรื่องที่2ก็คือกิจกรรมที่ดำเนินอยู่ตอนนี้คือกิจกรรมของน้องเอสกิโมนะครับแล้วเรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็จะมีอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือเครื่อง Kaeanishi โดน nerf นะครับแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็มี skill ของเรือดำน้ำของไอรอนบัตเนี่ยมีการอัพเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ก็มาเรื่องที่1นะครับก็ patch วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เอารูปของน้องเอสกิโมขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรือพิฆาตของ Royal Navy นะครับที่จะอยู่ในกิจกรรมนี้วิธีการได้รับนะครับสะสมแต้มที่ได้จากกิจกรรมเนี่ย 10,000 แต้มรับไปเลยนะครับไม่ยากนะครับความน่าสนใจของเรือลำนี้นอกจากความน่ารักแล้วนะครับก็คือเรื่องของความเก่ง ดูที่ Equipment ก่อนนะครับส่วนแรกเนี่ยแสดงผล 100% มีปืน2กระบอกนะครับติดปืนของเรือพิฆาตส่วนที่2ตอร์ปิโดมี preload ด้วยนะครับแสดงผล 135% Anti-Air 100% นะครับตอนนี้ก็อยู่ในตู้กาชาด้วยนะครับก็โอกาสได้ 1.4% ที่ตู้ light นะครับแต่ไม่แนะนำให้เปิดนะครับก็ไปหาเอาดีกว่า เข้าใจว่าตอนนี้น่าจะบาดเจ็บมาเยอะจากกิจกรรมชินาโนะอย่าเสียคิวเลยนะครับสะสมไปสู้ในกิจกรรมครั้งหน้าน่าจะมีกิจกรรมที่จะ rerun อยู่เยอะอยู่เหมือนกันที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่น Formidable เอาละมาดูที่ค่า status นะครับ HP เนี่ยถ้าเทียบกับเรือพิฆาตของ Royal Navy ที่ปกติแล้วจะหลบเก่งแต่ HP จะน้อยแต่สำหรับ Eskimo ถือว่า HP เยอะกว่ามาตรฐานมานิดนึงนะครับถือว่าใช้ได้เลย ค่าปืนใหญ่ถือว่าเยอะนะครับต่อต้านอากาศยานพอได้นะครับต่อต้านเรือน้ำดีนะครับก่อไร้ปกติค่าตอร์ปิโดพอรับได้นะครับค่า luck สูงมาก72นะครับน้องเป็นคนที่โชคดีมาก speed 43ค่า reload 184ถือว่าสูงนะครับโดยเฉพาะมีปืนอยู่2กระบอกด้วย ดังนั้นสอดคล้องกันยิงเละแน่นอนนะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกสูงนะครับ 204 ถึง 211 นะครับ ค่าความแม่นยำโอเค 179 ถึง 188 นะครับ ใช้น้ำมัน 9 น้องจัดอยู่ tier 3 นะครับ พี่ว่าเรือลำนี้เนี่ยสำหรับเรื่องของการฟาร์มนะสุดยอดเลย พี่ชอบเรือสายนี้มากนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเพราะอะไรนะครับ skill นะครับมี skill เดียวนะครับเป็น skill สีแดง ทุกๆ 30 วินาทีมีโอกาส 100%นะครับ คือตอนแรกจะไม่ 100%แต่ถ้าอัพเต็มแล้วจะ 100%นะครับ จะยิงกระสุนชุดพิเศษนะครับ ก็ดูตามภาพจะยิงเป็นเกล็ดน้ำแข็งจำนวนมากออกไปนะครับ ซึ่งปกติน้องก็ยิงรัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีปืน 2 กระบอกและ reload เยอะ แล้วก็จะมีท่ายิงชุดพิเศษแถมมาด้วยเนี่ย เหมือนกับไม่ได้มาคนเดียว มาต่อในส่วนที่ 2 นะครับ เมื่อ HP ของน้องเอสกิโมเนี่ยเหลือต่ำกว่า 30% นะครับ จะฮิวตนเอง 10%พร้อมกับยิงกระสุนชุดพิเศษท่าเดียวกันนี้ออกไปนะครับ อันนี้แสดงผล 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้นะครับฮิวแสดงผลเพียงแค่ครั้งเดียว มี skill อันเดียวนั่นแหละ แต่ครบเครื่องมากอย่างนี้ดีนะครับ เพราะว่าเราอัพแค่ skill เดียวเนี่ยก็ถือว่าเต็มหมดแล้วนะครับ น้องเอสกิโมอาจจะไม่ใช่เรือเวอร์นะครับที่น้องจะเอาไป PVP หรือว่าเอาไปปะทะบอสทำ damage มหาศาลแต่ไม่ใช่ คือถ้าพูดถึงเรื่องการฟาร์มเนี่ยมีครบแล้วนะครับ เอาตัวรอดเก่ง มีการโจมตีที่ต่อเนื่อง ถ้าว่ากันตามตรงแล้วนะครับเอสกิโมจะคล้ายๆซูซูสกิครับ แต่ซูซูสกิเนี่ยพี่ว่าอันนั้นขั้นโกงแล้วนะครับ มันคล้ายกันคือการโจมตีหนักหน่วงด้วยนะ แล้วก็โจมตีถี่มีปืน2กระบอกด้วย แล้วก็มี skill เอาตัวรอดด้วย อันนั้นถือว่าคนละระดับแล้วกันนะครับ แล้วก็น้องเอสกิโมมี skin มาขายในช่วงกิจกรรมนี้พร้อมกันด้วยนะครับ เป็นชุดว่ายน้ำนะครับ ซึ่งบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าน้องเป็นคนนิสัยยังไงนะ ดูเป็นคนขี้แกล้งนะครับ ซึ่งน่ารักมากนะ สาวเว่นขี้แกล้งนะครับ มาในส่วนของข้อมูลฉากที่เราไปฟาร์มแต้มกันนะ ก็จะมี 3 ฉากนะครับ ก็อย่างน้อยนะทำ3ดาวก่อนละกันนะครับ จะได้คิ้วจะได้ทอง แล้วเรื่องกิจกรรมเนี่ยสะสมแค่10,000แต้มก็ของรางวัลครบแล้วนะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปเกินกว่านั้น แต่ด่าน SP3 เนี่ยน่าสนใจมาก ตรงนี้จะมีเซต2ให้แก้แค้นนะครับ ใครที่กิจกรรมครั้งที่แล้วไม่ได้เซต2ครั้งนี้ก็มาให้แก้แค้นด้วยนะ ไม่รู้ว่า drop ง่ายกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยคือวิ่งกันเป็นร้อยรอบเลยกว่าจะมากันแล้วก็แถมยังไม่พอนะครับ ที่ด่าน SP3 เนี่ยมี Magnetic Torpedo แบบ 4 ลูกนะครับ ซึ่งใช้ดีมาก มันเป็นเกียร์ดีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เกียร์ Limited นะ มันสามารถหาได้จาก 2 ช่องทางนะครับ ก็คืออยู่ในกล่องของ Iron Blood และในด่าน War Archive ของ Spree ก็มี drop นะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับ เราจะฟาร์มด่านนี้เพื่อหาตอนี้ไม่ผิดหรอกนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นโอกาสที่เราจะเก็บแต้มไปด้วยนะครับ หาเซต2ไปด้วยนะครับแล้วก็ด่านนี้ก็ได้ผาดม่วงด้วยนะครับ ดังนั้นจะวนตรงนี้เป็นร้อยรอบเป็นพันรอบเนี่ยก็ไม่เสียประโยชน์หรอก เพราะว่าของดีนะครับ เรื่องของด่านนะครับก็มีความลับแฝงอยู่เล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่รอกิจกรรม Divergent Chessboard อยู่นะครับในกิจกรรมนี้เนี่ยใส่เรือพิฆาตของ Iron Blood ที่เป็นระดับ rare ระดับ common นะครับใส่มาครบเลย ลำแรกนะครับเซต19นะครับสามารถ drop ได้ที่ด่าน SP1 นะครับใครยังไม่มีน้องก็ไปสามารถ drop ได้นะครับลำถัดไปนะครับเซต20นะครับอันนี้ drop ทุกฉากนะครับเป็นระดับ normal ระดับ common หาง่ายมากคิดว่าน่าจะได้กันเยอะแยะไปหมด เช่นเดียวกับเซต21นะครับนี่ก็ drop ทุกฉาก น้องจะเอาเรือพวกนี้นะไปทำเรือ limit break 0 level 70 ใช้น้ำมัน 1 ก็ได้นะครับสำหรับสาย Iron Blood แล้วก็ลำสุดท้ายนะครับเซต18นะครับจริงๆอยู่ในตู้ live อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับสามารถ drop ได้ที่ด่าน SP2 นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าอยากได้แต้มโบนัสนะครับมีเรืออยู่2ลำที่สามารถ boost แต้มโบนัสน้องได้นะครับก็คือ Warspite นะครับกับ Foxhound เอาลำใดลำหนึ่งนะครับไปตีบอสนะครับแล้วไม่จมนะครับจะได้แต้มโบนัสเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรม skin ไหว้พระจันทร์ของชิรานุอินะครับเจ้าของร้านของเรานี่เองนะครับกิจกรรมนี้ง่ายๆนะครับเป็นเกมจับคู่ครับก็เล่นครบ 7-8 วันเนี่ยก็รับ skin ไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นกิจกรรม rerun นะสำหรับคนที่มี skin อยู่แล้วที่เคยเล่นครั้งที่แล้วเนี่ยก็คงจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินให้ครับ มาในส่วนของเรือที่ได้รับการ retrofit ในกิจกรรมนี้นะครับก็คืออาริอาเกะนะครับน้องเป็นเรือระดับ rare เรือพิฆาตของญี่ปุ่นนะครับถ้า retrofit ขึ้นมาแล้วจะมี skill โผล่ขึ้นมา1 skill นะครับพี่ว่าจริงๆแล้วอาริคาเกะเป็นเรือที่เก่งนะ status มันตรงสายหมดนะครับแล้วก็มี skill ที่สามารถเบิ้ลต่อได้ถ้า retrofit เนี่ยมันจะได้ skill ที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเป็น buff ให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินทุกลำโจมตีแรงขึ้น 15% นะครับ ถ้าใครมีน้องแล้วอยากจะได้เรือที่ buff เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับจะเอาไปใช้กับชินาโนะก็ได้นะครับแล้วก็สายต่อด้านหน้าเล่นมือก็ถือว่าบางทีบางจังหวะก็ทำ damage ได้เหลือเชื่อนะครับ ก็แนะนำอาริคาเกะ retrofit นะครับ แล้วก็ใน patch นี้นะครับ มีเรือ2ลำที่ได้รับชุดแต่งงานจริงๆชุดมาตั้งแต่วันที่30แล้วนะครับ ลำแรกนะครับก็คือน้องเหมียวอากาชินะครับแม่ค้าหน้าเลือดของเรานั่นเองนะครับได้รับชุดแต่งงานแล้วนะสำหรับใครจะแต่งงานกับน้องนะครับเชิญได้เลยนะครับชุดแต่งงานน่ารักมากนะครับมีทั้งเพชรมีทั้งทองมีทุกอย่างเลยนะฮะที่ปล้นไปจากเราไปนะครับ <laughs> แล้วก็ลำที่2นะครับอันนี้ไม่เกินความคาดหมายนะครับก็คือมิกาสะนะครับเรืออวยของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับบางทีอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับแต่สักวันอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะไม่รู้นะเพราะอวยเหลือเกินนะครับชุดแต่งงานนี่คือมาอย่างเวอร์มาอย่างอลังการเลยนะครับซึ่งจริงๆออกแบบไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งเข็นออกมามาเป็นชุดแต่งงานสำหรับคนที่ยังไม่มีมิกาสะนะครับพี่ว่าเร็วๆนี้แหละนะครับญี่ปุ่นได้มิกาสะลงตู้ถาวรไปแล้วนะครับของเราในอนาคตก็คงจะมาลงตู้ถาวรเหมือนกันนะครับสักวันหนึ่งมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ และเมื่อมีชุดแต่งงานมา2ชุดนะครับช่วงนี้ก็จะมีโปรแหวนเพชรด้วยนะครับก็คือซื้อ2วงในราคา 980 เพชรนะครับ ซึ่งสำหรับคนจะใช้บริการนะครับ ก็อาจจะเอี่ยวไปใช้บริการกับ PowerPay ด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถ save เงินได้น้องนะ นี่ก็คือขายกันแบบตรงๆนี้นะครับ เพราะว่าโปรนี้ถือว่าคุ้มมาก การซื้อเพชรวงละ 600 เนี่ย มันแพง ถ้าโปรนี้มาปกติมักจะซื้อกันนะครับ มันคุ้มสุดๆเลย มาถึงเรื่องต่อไปนะครับ ตอนนี้มี Gear ใหม่อยู่ในร้าน Core Data อยู่ 2 ชิ้นนะครับ จริงๆเพิ่มเข้าไป 3 ชิ้น แต่ว่ามีเกียร์ที่มาจากกิจกรรมครั้งที่แล้ว 1 ชิ้นนะครับ มาดูกัน ทั้ง 3 ชิ้นเป็นเกียร์ของเรือส่งกำลังบำรุงนะครับ ก็คือน้องวัวของเรานั่นเอง ชิ้นแรกนะครับที่เป็นชิ้นใหม่นะครับ ชื่อว่า Small Caliber นะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อติดให้กับน้องวัวนะครับ จะเพิ่มค่า Fire Power นะครับ ค่าปืนใหญ่ให้กับพวกกองหน้าทั้งหมด 8% นะครับ ชิ้นที่2นะครับชื่อว่า Torpedo Material นะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อติดให้กับน้องวัวเนี่ยจะเพิ่มค่าตอร์ปิโดให้กับทั้งกองเรือนะครับ กองหน้ากองหลังได้หมดครับ 8%มาถึงจุดนี้ก็พอจะรู้ได้แล้วนะครับว่าน้องวัวของเรานะครับ สามารถปรับเปลี่ยน buff ได้ตามเกียร์ แต่ในความรู้สึกพี่นะ รู้สึกเหมือนมันน้อยจังเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปลองใช้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าถ้าติดให้กับน้องวัวปุ๊บเนี่ย เวลาไปใช้จริง เวลาเข้าทีมจริงแล้วเนี่ย เฮ้ยมัน work ไหมนะครับ ขอไปลองดูก่อนนะฮะ แล้วเรื่องต่อไปนะครับ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนใน patch นี้นะครับ ซึ่งเรื่องแรกเนี่ย ทำเอาพี่เนี่ยโกรธเหมือนกันนะ ก็คือเครื่องคาวานิชินะครับ ซึ่งเราฟาร์มกันแทบตายเลยอะเพราะว่าเห็นความสามารถมันในช่วงต้นๆนะครับ โอ้โห นี่มันเครื่องบินเทพชัดๆนะครับ ตอนนี้มันโดน nerf ครับ มาดูกันนะครับว่าคาวานิชิโดน nerf อะไรไปนะครับ จากเดิมนะครับปืนกระบอกที่2เนี่ยมันจะเป็นปืน 20มิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้คือปรับเหลือแค่ 13มิลลิเมตร2กระบอกนะครับ ซึ่งจริงๆมันมี skill อยู่เมื่อก่อน มันบอกว่าถ้าออกไป intercept นะครับ ออกไปต่อต้านอากาศยาน มันจะปรับเปลี่ยนเป็นปืน 13มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเหมือนว่ามัน drop ลงตอน intercept นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ต้อง intercept แล้วนะ คือตอน Air Strike ออกไป มันก็ใช้ปืนกระบอกเดิมนะครับ ดังนั้นค่าต่อต้านอากาศยานมันเนี่ยลดลงนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเขามองกันแบบง่ายๆนะ ตอนนี้คาวานิชิมันเหมือนกับ Hellcat Upgrade ครับ มันเป็นเครื่องที่พกระเบิด 500 ปอนด์ไป 2 ลูก และต่อต้านอากาศยานยังคงสูงอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เวอร์เหมือนตอนที่มันออกมาแรกๆนะครับ ก็คือเครื่องที่มันต่อต้านอากาศยานจริงๆเลยเนี่ย มันยังก็คงความเทพอยู่นะครับ คาวานิชิไม่สามารถแซงตรงจุดนั้นได้แล้วณปัจจุบันนะครับ สรุปให้อีกทีนะครับ คล้ายๆกับ Hellcat สีทองนะครับ แล้วก็ดีกว่าไปทุกด้านนิดหน่อย ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องที่ดีและโกงอยู่นะฮะ ใครที่ฟาร์มในกิจกรรมที่แล้วเนี่ยไม่เสียประโยชน์หรอกนะครับ เผื่อใครจะถามนะว่าพี่ได้กี่ชิ้นนะครับ พี่รวมแล้วนะครับในกิจกรรมทั้งหมดนี้พี่ฟาร์มได้ทั้งหมด 31 ชิ้นครับ ฟาร์มกันตาเหลือกเลยเมื่อคืนนี้ก็อดหลับอดนอนครับเพื่อฟาร์มชิ้นนี้นะฮะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับเรือดำน้ำของ Iron Blood นะครับที่มี skill Wolf Pack นะครับ ตอนนี้ skill Wolf Pack มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ เป็นการ buff ให้นะครับ จากเดิมเนี่ยจะเพิ่มค่าตอร์ปิโดนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า reload ปัจจุบันเพิ่มค่าความแม่นยำแถมเข้าไปด้วยนะครับสำหรับน้องเรือดำน้ำ Iron Blood ที่มี skill Wolf Pack นะครับ skill เดียวนั่นแหละ แต่ว่ามันมีหลายลำกันที่มี skill นี้นะครับ มาถึงในส่วนของกิจกรรมที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับก็คือซากของกิจกรรมชินาโนะนะครับก็จะมีอยู่2ส่วน ส่วนแรกก็คือกรอบโปรไฟล์นะครับยังทำได้อีก1อาทิตย์นะครับใครที่ยัง limit break ไม่ทันนะครับยังมีเวลาหลงเหลืออยู่นะครับแต่ตามหาชินาโนะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตู้กาชาไปแล้วพี่หวังว่าสักวันหนึ่งชินาโนะจะกลับมาอีกครั้งในกิจกรรม rerun นะครับแล้วก็ร้านแลกแต้มนะครับที่สะสมแต้มจากกิจกรรมที่แล้วเนี่ยใครที่ยังใช้แต้มไม่หมด ก็ลองมาดูกันนะครับว่าเราจะเอาแต้มที่เหลือเนี่ยแลกอะไรกันดีน้องเรียงลำดับตามความสำคัญตามพี่ก็ได้นะครับคนที่ยังไม่มีคีอินะครับก็ควรแลกคีอินะครับแล้วก็เกียร์พิเศษในกิจกรรมนี้เนี่ยทั้ง2ชิ้นเลยนะครับซึ่งไม่แพงเลยถ้าแลกได้ก็แลกนะครับอันนี้3อย่างนี้บังคับนะครับ ลำดับถัดไปนะครับก็คือพวกทองและน้ำมันอาหารเนี่ยพี่จัดว่าลำดับความสำคัญเดียวกันนะครับมันเป็นทรัพยากรถ้าแต้มเหลือๆก็ไปแลกเก็บไว้ไม่แพงเลยนะครับ ลำดับถัดไปเนี่ยสำหรับผู้เล่นเก่านะครับแปลนของเรือวิจัยควรเก็บนะครับเก็บให้ครบโดยเฉพาะแปลนลุงมันหายากมากนะครับการจะทำเรือลุงเนี่ยมันต้องใช้ถึง500กว่าใบนะดังนั้นควรเก็บนะครับมีกิจกรรมอะไรมาก็ควรเก็บให้หมดนะฮะ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยตรงนี้มันดูจะแพงบางทีแต้มน้องมีไม่เยอะพี่ว่าน้องควรโฟกัสกับเรื่องเกียร์เรื่อง part นะครับกล่องทองเนี่ยที่อยู่ด้านบนเนี่ย ถ้าน้องยังมีของทองใช้ไม่มากกล่องทองน่าสนใจนะครับแล้วก็กล่องแมวทองก็น่าสนใจสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็ part ม่วงเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะ part ที่เป็นสำหรับเกียร์เสริมนะครับแล้วก็ part สำหรับปืนหลักนะครับ แลกเอาไปทำบวก10จะทำให้น้องผ่านไปได้ด่านที่ไกลมากขึ้นนะครับ ก็ครบแล้วครับนี่คือข้อมูลที่พี่พยายามจะสรุปแล้วก็รวบรวมมาให้นะว่า patch นี้มีอะไรบ้างนะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับข้อมูลตรงไหนผิดน้องๆก็สามารถช่วยพี่ก๊อฟเสริมได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าจะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์มาให้มากขึ้นนะครับเอาละวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับขอให้สนุกกับเกม Azur Lane นะครับเจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้าวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ